สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารู้จักกับเครื่องมือหรือโปรแกรมในการที่เราจะเขียนโค้ดภาษา Python กันนะคะ โดยที่เราจะต้องเริ่มต้นที่ตัว Anaconda กันก่อนนะคะ Anaconda ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่เป็นลักษณะของ Package Installer นะคะ หรือตัวติดตั้ง Library ต่างๆ แล้วก็ทำการอัปเดต Library พวกนี้อัตโนมัตินะคะ เมื่อเราเปิด Anaconda ขึ้นมาก็ให้ทำการกดไปที่ Jupyter Notebook นะคะ เมื่อเรากด Launch นะคะ ก็จะเข้าสู่ตัว Jupyter Notebook นะคะ นี่นะคะ นี่คือหน้าตาของ Jupyter Notebook นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนเมนูต่างๆของ Jupyter กันนะคะแล้วก็จะเป็นตัว Keyboard Shortcut นะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้งานมันบ่อยมากนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ ให้น้องๆที่เริ่มต้นเขียน Python ได้รู้จักเอาไว้นะคะ ข้อดีของ Jupyter Notebook นะคะ ที่มีเหนือกว่าตัว IDE หรือตัว text ตัว Code Editor นะคะ ที่เราเคยใช้กันมาเนี่ยนะคะ ก็คือว่านะคะ Jupyter Notebook เนี่ยนะคะ เราจะสามารถเห็น เขียนโค้ดแล้วก็เราก็จะเห็นผลได้ทันทีเลยในบรรทัดถัดมานะคะ มันก็จะสะดวกในการใช้งานนะคะ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือว่าใน Jupyter Notebook เนี่ยจะสามารถเรียกใช้ library ต่างๆ นี้ได้อย่างสะดวกเลยนะคะ เพราะว่ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเราเขียนโค้ดนะคะ ก็จะทำการเซฟไฟล์นะคะ เมื่อเซฟไฟล์ออกมาแล้วเนี่ย ไฟล์นี้ก็จะนามสกุล ipynb เนี่ยนะคะ ก็จะทำการแชร์ได้อย่างสะดวกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวเวลาสอนไปเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีโจทย์นะคะ พอมีโจทย์ปุ๊บ ก็จะให้น้องๆได้ฝึกเขียนโค้ดนะคะ ซึ่ง ตัว output เนี่ยนะคะ ก็ได้ทำการรันมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้น้องๆก็เหมือนกับเติมคำในช่องว่างนะคะอันนี้ก็คือข้อดีของ Jupyter Notebook นะคะ ในเรื่องของการแชร์ไฟล์นะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่า ในมุมมองของ Data Science นะคะ ก็ Jupyter Notebook จะช่วยในการอ่านไฟล์พวก Spreadsheet นะคะ ได้อย่างสะดวกทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น CSV หรือ Excel นะคะ แล้วก็แสดงผลในรูปของ Chart หรือว่ากราฟนะคะ เช่น Time Series เช่น Regression กราฟต่างๆนะคะ ก็จะเห็นได้สวยงามนะคะ ต่อมาก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่ต้องบอกเอาไว้นะคะว่า Jupyter Notebook ทำได้ดีมากในเรื่องของการใช้การเขียนคำอธิบายโค้ดนะคะด้วยการใช้ Markdown นะคะซึ่งก็ Markdown เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นการตกแต่งข้อความนะคะที่ง่ายๆนะคะอาจจะเป็นเทียบเคียงได้กับHTML นะคะแต่ก็จะเขียนในอีก syntax ในอีกแบบหนึ่งนะคะหรือเขียนด้วยสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งซึ่งจะใช้งานง่ายกว่านะคะ เปิดไฟล์ Jupyter Notebook ขึ้นมานะคะนี่เป็นตัวอย่างนะคะก็จะเห็นว่าไฟล์นี้ชื่อว่า 01 testing Jupyter Notebook นามสกุลจะเป็น ipynb นะคะ กดเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไฟล์การเขียนโค้ดของ Python นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันด้วยไฟล์นี้นะคะ มาเริ่มต้นที่ บรรทัดแรกก่อนนะคะ ใน Jupyter Notebook จะมีโหมดอยู่ 2 โหมดนะคะก็คือโหมด Edit กับโหมด Command นะคะถ้าเป็นโหมด Command เนี่ยนะคะก็จะเป็นสีฟ้าแต่ถ้าเป็นโหมด ที่เป็นการ Edit เนี่ยก็จะเห็นเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ ในกรณีนี้นะคะ จะเป็นการเขียนบรรทัดนี้จะเป็นการเขียน ด้วยตัว Markdown นะคะซึ่งเมื่อเราเขียนแล้วนะคะเราก็จะดูผลนะคะการดูผลนะคะเราจะใช้คีย์บอร์ด shortcut ก็คือ Shift Enter นะคะเราก็จะได้ผลและก็เข้าสู่โหมดอีกโหมดหนึ่งซึ่งเป็นสีฟ้า จากที่เราอยู่ตรงโหมด Command นี้นะคะแล้วเราต้องการที่จะ Edit หรือว่าแก้ไขนะคะก็จะเข้าสู่โหมด Edit นะคะเราทำได้ 2 วิธีนะคะก็คือเราไปคลิกที่เซลล์นั้นนะคะคลิกที่เซลล์นะคะแล้วก็กด Enter ก็จะเป็นการเข้าสู่โหมด Edit นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการดับเบิลคลิกในเซลล์นะคะก็จะเป็นการเข้าสู่โหมด Edit เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะออกจากโหมดนั้นนะคะเราก็จะกด ปุ่ม Escape นะคะก็จะเป็นการออกจากโหมดนั้นได้เลยนะคะ ส่วนถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ Copy นะคะตัวโค้ดนะคะ เราก็จะใช้เหมือนกับการใช้บน Windows ปกตินะคะ ก็คือการเราต้องอยู่ในโหมด Edit ก่อนนะคะ การกด Ctrl A นะคะ ก็จะเป็นการ Select All นะคะ แล้วก็ทำการ Copy ก็ Ctrl C นะคะ ทำการ Paste นะคะ ก็จะเป็น Ctrl V นะคะ ส่วนการ undo นะคะ ในสิ่งที่ทำเราก็จะกด Ctrl Z นะคะ หรือถ้าจะเป็นการ redo เราก็กด Ctrl Y ถ้าต้องการ save เราก็กด Ctrl S นะคะ ซึ่งจะเป็นการ save แล้วก็เก็บเป็น history เอาไว้ด้วยนะคะ เป็นประวัติของโค้ดตัวนี้เอาไว้ด้วย สามารถย้อนกลับไปได้นะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะลบเซลล์นี้นะคะ การลบเซลล์ก็จะต้องอยู่ในโหมด Command Mode ก่อน ถ้ายังไม่อยู่ก็ให้กด Escape ก่อนนะคะ แล้วจึงกดตัว D dog 2 ครั้งค่ะ อย่างนี้นะคะ เซลล์แต่ละเซลล์ใน Jupyter Notebook เนี่ยนะคะ จะเป็นได้ สองสามอย่างนะคะ ก็คือเป็นโค้ดก็ได้นะคะ หรือเป็น Markdown นะคะ หรือเป็น raw nb convert หรือเป็น Markdown แบบหนึ่งเป็น heading นะคะ แต่ว่าหลักๆเราก็จะใช้อยู่ 2 อัน ก็คือการที่เป็นโค้ดหรือเป็น Markdown นะคะ ทีนี้ถ้าเราตอนนี้สมมุติเราอยู่ ในโค้ดอยู่นะคะ ตัวเซลล์ตัวนี้นะคะที่เป็นสีฟ้าไฮไลท์สีฟ้าไว้เนี่ยนะคะ ถูกเลือกว่าเป็นโค้ดอยู่นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะคะ ไปเขียน Markdown นะคะ เราก็จะมากดที่เมนูนี้นะคะ แล้วเลือก Markdown หรือถ้าเป็นคีย์บอร์ด shortcut เราก็จะ เลือกโดยการทำเป็นกด Escape นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า M นะคะ เมนูตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Markdown ให้เลย ทีนี้จาก Markdown ถ้าเราจะเปลี่ยนออกมาให้เป็นเซลล์ที่ใช้สำหรับการเขียนโค้ด Python นะคะ เราก็กด Escape แล้วก็ Y นะคะ ก็จะเป็นการกลับเข้ามาที่ตรงเมนูโค้ดนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะเพิ่มเซลล์นะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ เราก็จะกด Escape นะคะ ให้อยู่ในโหมดของ Command ก่อนนะคะ แล้วจึงกด B นะคะ ซึ่งเป็นตัวย่อมาก็คือตัวย่อตัว B นี้มาจาก below นั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะแทรกไปข้างบน เราก็จะกด Escape นะคะ การกด Escape เนี่ยเพื่อจะเข้าสู่โหมด Command นะคะ แต่ถ้าอยู่ในโหมด Command แล้วก็ไม่ต้องกดแล้วนะคะ ก็ เราจะเพิ่มเซลล์ไปด้านบนนะคะ เราก็จะกด Escape แล้วก็ A นะคะ ทีนี้มาดูicon bar นะคะ ด้านบนนะคะ ก็ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้คีย์บอร์ด shortcut นะคะ เราก็จะใช้icon bar ตรงนี้ซึ่งเป็นปุ่มที่ใช้งานบ่อยนะคะ ก็จะมีปุ่ม Save นะคะ ปุ่มทำการแทรกเซลล์นะคะ Insert Cell นั่นเองนะคะ แล้วก็ การ cut นะคะ เซลล์นะคะ แล้วก็การ Copy นะคะ แล้วก็การ Paste Cell นะคะ การเลื่อนนะคะ Move Cell นะคะ แล้วก็เลื่อนลง นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการกด Run Cell นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการ หยุด นะคะ interrupt การรันผล ต่อมามาดูที่เมนูของ Jupyter Notebook นะคะ ก็จะมีเมนูไฟล์นะคะ ก็จะมีการสร้าง New Notebook นะคะเราก็จะเลือกไปเราก็ได้ ตัว Jupyter Notebook ตัวใหม่ขึ้นมานะคะ เราก็จะทำการตั้งชื่อได้ตรงนี้นะคะ สมมติตั้งชื่อว่า test นะคะทีนี้ไปที่เมนูตรงนี้นะคะ เราก็จะทำการ ทำ copy ได้นะคะ save as ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ rename นะคะ แล้วก็ทำการ save นะคะ ทำการย้อนกลับนะคะ ไปยังเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ได้นะคะ print preview ได้ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดออกมาในรูปแบบอื่นนะคะ ซึ่งทำการดาวน์โหลดได้ในหลายหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HTML เป็น LaTeX เป็น Markdown นะคะ เป็น PDF นะคะ และที่สำคัญคือเป็น Python code .py นั่นเองนะคะ และก็เมนู Edit นะคะ ก็จะทำการทำลักษณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Copy Paste Cut Delete นะคะ Merge Cell Move Cell นะแล้วก็มาที่การ Insert นะ ซึ่งก็ใช้คีย์บอร์ด shortcut ได้นะคะ แล้วก็เมนูเซลล์ก็จะเป็นการ Run Cell นะคะ แล้วก็ kernel ก็จะเป็นการ restart อะไรลักษณะนี้นะคะ หรือว่าการ pause นะคะ ระหว่างการรันผลนะคะ